เดอะเทรนเนอร์ ปั้นฝันสนั่นเวทีซีซั่นสองใกล้จะทราบผลแล้วนะครับว่าแชมป์ของเวทีนี้เนี่ยจะเป็นของใคร แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกทุกคนนะครับทั้งที่นี่และที่บ้านเนี่ยคงจะตัดใจที่จะไม่รักแล้วก็เชียร์ ศิลปินตัวน้อยๆของเราทุกคนบนนี้ไปได้นะครับ ซึ่ง เพราะว่าทุกๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย มีความโดดเด่นบนความแตกต่างซึ่งเป็นความเก่งเฉพาะตัวของแต่ละคนอยู่นะครับ สถาบันปั้นฝันของเราเนี่ย จึงมีรางวัลพิเศษมามอบให้กับศิลปินตัวน้อยๆนี่ทุกคนเลยนะครับเริ่มจากรางวัลพิเศษรางวัลแรกกันเลยครับ รางวัล เทพบุตรเท้าไฟกระชากใจสาวพร้อมเงินสดหนึ่งแสนบาท ได้แก่ แน่นอนครับน้องมินทีหนึ่งครับ ขอเชิญคุณพิตราพรบุญยรัตพันธ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดขึ้นมอบรางวัลครับ
เพราะว่าตุนนี่เขาเก่งกันการเต้นนะเขา
อะไรอะไรอะไรไม่
รางวัลต่อไปเลยนะครับ รางวัล สวยเลิศเชิดโชว์พร้อมเงินสดหนึ่งแสนบาทได้แก่ น้องโคอี้ทีสามครับ ขอเชิญคุณกำธรลีลาธีรกุลผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทฮานามิฟู้ดจำกัดขึ้นมอบรางวัลครับ
ผมว่าตุนนี่เขาก็สวย
รางวัลต่อไปนะครับรางวัลขาร็อกไฟแรงสูงพร้อมเงินสดหนึ่งแสนบาทเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากทีสองน้องตุลครับ ขอเชิญคุณจตุพรลักษณะผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัดขึ้นมอบรางวัลครับ
เชิญครับ ครับผม
ครับหมดแล้ว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้โห มานี่
รางวัลสาวน้อยพลังเสียงมหัศจรรย์สนั่นเวที พร้อมเงินสดหนึ่งแสนบาท ได้แก่ทีสี่น้องพินต้าครับ ขอเชิญคุณมารุตบูรณะเศรษฐกุลรองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดขึ้นมอบรางวัลครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะใครเรียกผม
เอาเปิดแล้วเดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยว
ใครก็ได้ช่วยยึดไมค์คุณ
เวียนจริงแล้ว
และรางวัลต่อไปครับ รางวัลซุปเปอร์น่ารักนักร้อง พร้อมเงินสด หนึ่งแสน บาทได้แก่ ที ห้า น้องปันปันครับ ขอเชิญคุณวิลาวันเลิศพรเจริญตัวแทนฝ่ายการตลาดจากเครื่องดื่มธัญญาหารผสมนมตราหมีซีริโอขึ้นมอบรางวัลครับ และรางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัลสาวมั่นขยันซ้อมพร้อมเงินสด หนึ่งแสน บาทได้แก่น้องลูกหยีครับ ที หก ขอเชิญคุณอมรมีมโน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Crowdtech Advance จำกัดขึ้นมอบรางวัลครับ
ขอบคุณมากครับ
และแล้วเวลาที่พวกเราทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ ผลการตัดสินอยู่ในมือของผมแล้วครับ เป็นผลคะแนนจากการแข่งขัน ที่ได้จากกรรมการนะครับในทุกสัปดาห์นะครับ รวมกับคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้านตลอดสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นของใครนั้น ขอเวลานิดเดียวครับเปิดซองดูหน่อย โอ้โอ อยากรู้ละสิ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแชมป์เดอะเทรนเนอร์ปั้นฝันสนั่นเวทีซีซั่นที่สอง ซึ่งได้แก่ ทีหนึ่งน้องเมนครับ ขอเรียนเชิญคุณกิติกรเพ็ญโลดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Have a Good Dream จำกัดเป็นผู้มอบรางวัลให้กับแชมป์เดอะเทรนเนอร์ปั้นฝันสนั่นเวทีซีซั่นที่สองที่หนึ่งน้องมินครับ นอกจากรางวัลแห่งความภูมิใจแล้วเนี่ยนะครับแชมป์ของเราก็ยังได้รางวัลเงินสดอีก สามแสน บาทด้วยนะครับ
ไม่รู้มีสองมาตรฐานหรือเปล่าครับที่ตัดสินคราวนี้
ไม่รู้ว่าตอนนี้มีมาตรฐานหรือ
โอ้โอ้อย่าพูดนะลูกนะอย่าพูดนะ
ช่วยช่วยช่วยเอาช่วยเอาไมค์คืนด้วยช่วยไมค์คืนด้วย
พูดนะลูกนะ
แม่นี่อึ้งไปเลยนะครับ เผลอประทับใจเขาจน ไม่รู้จะพูดไงชื่นใจจริงๆนะครับและสิ่งที่เรากำลังเห็นก็คือความประทับใจของน้องๆ The Trainer ซีซั่นที่สองนะครับ ความฝันของน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับหากไม่ได้รับการสนับสนุนจาก Modern Nine ที วี เมืองไทยประกันชีวิต Snack Jack Isuzu Mu เซเว่น Super Platinum ตราหมีซีริโอ น้ำดื่มช้าง เอ เจ My Little Rhino Central Air คมชัดลึก เครื่องดนตรีจากยามาฮ่า แต่งหน้าโดย Cover Mark ทำผมโดยคิซิเซโด ซาลอนแอนด์สปา คุณผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถที่จะชมรายการย้อนหลังได้ที่ เดอะเทรนเนอร์ สอง ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม ความฝันของเด็กๆที่ใครคิดว่าเล็กจริงๆแล้ว ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ความฝันของผู้ใหญ่เลยนะครับ และเวทีปั้นฝันสนั่นเวทีแห่งนี้ขอสนับสนุนทุกความฝันเล็กๆให้มีโอกาสได้ก้าวมาตามความฝันอันยิ่งใหญ่ของเขาต่อไปนะครับกับ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวทีในซีซั่นต่อไปเตรียมตัวเตรียมใจกันได้เลยนะครับโอกาสนี้ผมขอเชิญผู้บริหารทุกท่านร่วมถ่ายรูปแสดงความยินดีกับศิลปินตัวน้อยทุกคนบนเวทีครับ สำหรับค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดีนะครับ Have a good dream.
สะบัดฝันเธอมาสะบัดฝันในใจจะไม่เป็นแค่เพียงฝันไปเชื่อเอาไหมให้จริงสักวันสะบัดฝันเธอมาสะบัดฝันกันไปหากเราฝันด้วยกันอะไรก็ไม่หวั่น
Have a good dream.